สวัสดีวันคริสต์มาสนะครับสำหรับแฟนสิงห์บลูฮะวันนี้เจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมนะครับกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับต้องบอกว่าช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยข่าวก็จะเงียบนะฮะเนื่องจากในอังกฤษเนี่ย ก็จะปิดหมดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เมืองเบอร์ลี่เนี่ยอังกฤษนี่แทบจะเป็นเมืองร้างไปเลยนะฮะถ้าใครอยากเห็นว่าเป็นยังไงเนี่ยลองเข้าไปใน Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับโอ้โหเงียบกริบมาก นะฮะเมืองเงียบเงียบนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าก็ยังมีข่าวมาฝากกันบ้างอยู่พอสมควรนะครับยังไงก็ติดตามได้แล้วกันสำหรับ Blues Today ในวันนี้นะครับซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวนะครับก็ เหมือนเดิมครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดบ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับใครที่เรียกว่าอยากจะสดชื่นตลอดการดูบอลนะฮะแนะนำเลยเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ เป็น Suzuki Triple Bonus Deal ครับออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ให้คุณได้ถึงสามต่อครับก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะฮะใกล้แล้วนะครับใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อ่ะไปว่ากันถึง ข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะครับมีบทสัมภาษณ์ของอักเซลดีซาซี่ครับพูดถึงความพ่ายแพ้ในเกมนัดล่าสุดกับวูฟครับเขาบอกว่าเราหงุดหงิดและโกรธมากหลังจากจบเกมเราไม่ชนะและเรารู้สึกว่าเราสมควรได้รับมากกว่านี้เมื่อคุณเห็นเกมเต็มๆ เรามีทั้งช่วงที่เล่นดีและเล่นแย่เราต้องรีบแก้ไขข้อผิดพลาดและเมื่อมีโอกาสจบสกอร์ก็ต้องยิงให้ได้เราต้องทำประตูให้ได้ครับเราต้องหาให้พบว่ามีจุดไหนบ้างที่ยังต้องปรับปรุงเพื่อเดินหน้าต่อ ขณะที่เครกเบอร์รี่ครับอดีตนักเตะของเชลซีก็ออกมาตำหนินิโคลาแจ็กสันเขาบอกว่าต้องมีใครสักคนบอกผมได้ว่านิโคลาแจ็กสันเนี่ยทำอะไรทำไมเขาถึงได้รับใบเหลืองถึงแปดใบในฐานะกองหน้าบางทีอาจมากกว่าที่เขายิงประตูได้ซะอีกเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ดีพอจะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าใน Premier League ขณะเดียวกันครับก็ไรฮิมสเตอร์ลิงและโคพาเมอร์เนี่ย จะไม่ได้ลงสนามในเกมเจอกับพาเลสเนื่องจากติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบห้าใบ นอกจากนี้โปเชตติโน่ครับก็ออกมาปกป้องนักเตะที่โดนใบเหลืองกันเยอะนะฮะเขาบอกว่า ไม่ใช่เรื่องของวินัยเลยครับมันคือตัวแทนของความจริงที่ว่าเราเล่นในเชลซีเราเป็นสโมสรใหญ่และนักเตะจะรู้สึกถึงความกดดัน มันเกิดขึ้นได้ครับเมื่อคุณรู้สึกหงุดหงิดและขาดประสบการณ์เล็กน้อยมันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ มันคือซีซั่นแรกของโคพาเมอร์ครับใน Premier League กับเชลซีซึ่งเป็นเรื่องปกติ เขากำลังเล่นในเชลซีแน่นอนว่ามันจะน่าหงุดหงิดครับแต่นักเตะใส่ใจนักเตะต้องการชนะ มันไม่เกี่ยวกับการขาดวินัยครับมันเกี่ยวกับการที่มีความสามารถในการอ่านสถานการณ์ของเกม ขณะเดียวกันดิซาซี่เนี่ยก็ออกมาชื่นชมคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนักเตะเพื่อนร่วมชาตินะครับ บอกว่าทุกคนรู้ดีถึงคุณภาพของเอ็นคุนคูครับเขากลับมาจากการบาดเจ็บยาว และตอนนี้ผมก็แฮปปี้มากสำหรับเขา และสำหรับทีมที่ยิงประตูได้แล้ว เขาจะช่วยเราได้มากนะครับแน่นอนว่าเพราะเขามีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าเอ็นคุนคูเนี่ยครองบอลได้เหนียวแน่น เล่นเรียกว่า link up play กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมีการเคลื่อนไหวหาที่ว่างและมีการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม สิ่งเหล่านี้มอบความหวังให้กับแฟนบอลเชลซีในเกมที่พวกเขากำลังจะพบกับคริสตัลพาเลสนะครับ ซึ่งบอกตรงนะฮะเห็นนัดล่าสุดที่เล่นกับวูฟเนี่ยนะ ผมว่าแกสตาร์ตตัวจริงได้เลยนะฮะเอ็นคุนคูเนี่ยนะยืนหน้าตัวเป้าไปเลยนะฮะ ขณะเดียวกันฟุตบอลลอนดอนบอกว่าเชลซีจบวันคริสต์มาสปีนี้ด้วยการมี ยี่สิบสอง คะแนนมากกว่าคริสต์มาสปีที่แล้วเพียงหนึ่งคะแนนแต่ลงเล่นมากถึงสี่เกมนะฮะลงเล่นมากกว่านะฮะคะแนนมากกว่าก็จริงแต่เล่นมากกว่าคริสต์มาสปีที่แล้วสี่เกม ขณะเดียวกันดิซาซี่ครับพูดถึงอันดับในตารางคะแนนตอนนี้ครับเขาบอกว่าพอเราเห็นสถิติและอันดับในตารางคะแนนของเราแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ดีเลย เราต้องเฉียบขาดมากกว่านี้ครับหน้าปากประตูของเราเนี่ยต้องเฉียบขาดกว่านี้ เราสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายแต่มันไม่ใช่เรื่องการแค่การยิงประตูได้มันรวมถึงการเสียประตูที่น้อยลงและเก็บคลีนชีทให้ได้อีกด้วย ขณะเดียวกันครับรายงานจาก Sky Sport ดี อี บอกว่าเชลซียังพยายามไล่ล่าคลาวดิโอ เอเชเวอรี่ครับเนื่องจากต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะในเดือนมกราคมนี้ก่อนจะปล่อยยืมตัวให้สตราบูกใช้งานตรงข้ามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการเซ็นสัญญาแล้วปล่อยให้ต้นสังกัดเก่าอย่างลิเวอร์เพลทยืมตัวไปใช้งานต่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าไอ้เจ้าหนูคนนี้เนี่ยมันเก่งขนาดไหนฮะโอ้เชลซีก็อยากได้แมนซิตี้ก็อยากได้แต่ผมมองว่าไปเอาตัวที่มันใช้งานได้ก่อนดีกว่านะครับไอ้ตัวที่ยังใช้งานไม่ได้อย่าเพิ่งรีบซื้อมาเลยนะฮะอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าว ฟุตบอลเพราะว่าดูแล้วไม่ได้เยอะมากมายเนื่องจากเป็นช่วงคริสต์มาสเขาก็จะหยุดพักกันหมด ทุกคนไม่ทำงานนะฮะกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวนะฮะแต่ว่าสถานการณ์ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วไม่มีอะไรนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ